สวัสดีนะครับ FC พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับ
วันจ่ายค่ะ
เออ
วันจ่ายค่ะ
โอ้ วันรับเงินเดือนเนาะ
วันรับเงินเดือนของพี่นรินทร์นะคะ วันนี้นะคะ ทำงานมาเดือนนี้ลา2 วัน
ลา2 วันนะครับเดือนนี้
ลา 2 วันก็เหลือ 29 วัน 29 วันคูณ 300 ก็จะเป็น8,700 บาทนะคะ
โอ้ 8,700 บาท
8,700 บาทก็เบิกใช้ไป100นะคะ เดือนนี้
เบิก100นะพี่น้องเนาะเพราะกินอยู่กับเรา
ใช่กินอยู่กับเรานะคะ แล้วก็จะเหลืออยู่ 8,600 บาท
8,600 บาท
จะนับให้จ่ายค่าเงินเดือนพี่นรินทร์นะคะ เดือนที่สองแล้วนะ
เดือนนี้ไม่เบิกเนาะไม่ค่อยเบิกเนาะเดือนนี้ไม่ค่อยเบิก
เดือนนี้เดือนที่สอง เดือน
เดือนแรกก็จะ
อยู่
เดือนแรกก็ขรุขระ
ตอนนี้ก็คงจะอยู่ตัวแล้วเนาะพี่นรินทร์
อยู่ตัวแล้ว เดือนแรกเพราะว่าไปใช้หนี้ใช้สินเขาเนาะ
ครับ
สองสามสี่ห้า
โอ้เงินเดือนกี่พันน่ะ
ดูนี้จะปาไปลงทุนก่อนซื้อพันธุ์ปลาซื้อพันธุ์ไม้
แปด 8,600 บาทนะคะ
8,600 บาทนะครับ FC
ขอบคุณค่ะ
8,600 บาท
อยาก
เดือนนี้บอก
อยากสัมภาษณ์พี่นรินทร์ว่าทำงานกับช่างตั้มเป็นไงบ้าง
โอ้ภูมิใจมากเลยสบายใจ
สบายใจ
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 งานหนักไหม
ไม่หนักเท่าไหร่ครับเราคุมกันเองช่างตั้มไม่ได้คุม
ไม่ได้คุมทำเอง
คุมเองทำเอง
ทำเอง ผมไม่ได้คุมนะผมไม่ได้คุม
สั่งแล้วก็
สั่งแล้วก็จบ
สั่งแล้วก็จบสบายเรา
ทำเหมือนงานตัวเอง
ครับผมเป็นของตัวเองเลย
เออทำเหมือนของตัวเองแต่ว่าส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้อยู่
ครับ
ผมไม่ค่อยได้อยู่นะพี่น้องเนาะทำเหมือนของตัวเองอยู่กันแบบพี่แบบน้อง
ครับ
เดือนนี้ก็เหลือเงินเดือนเยอะเลย
เหลือเยอะเลย เดือนก่อนก็จะพี่เขาก็จะเอาไปใช้หนี่เนาะ
อ่า
เคลียร์หนี้เคลียร์สิน
เบิกไปใช้หนี้
ไปใช้หนี้ที่ไปหยิบยืมเขามาเจ้าละพันสองพันแบบนี้เลยเนาะ
เดือนก่อนได้รับ4,000
เดือนก่อนได้รับ 4,000
เพราะว่าเบิกล่วงหน้าไปไง
อ๋อเบิกล่วงหน้ามีใครโทรมาหาพี่นรินทร์หรือเปล่าป้าโซ
เมื่อวานนี้มีค่ะ เห็นเห็นน้องน้ำฝนบอกว่าให้พ่อมาทนายเขาจะมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้จะคุยกับพ่อ
ฮะ
อ๋อ
ที่เมื่อวานที่โทรไปน่ะ
อืม
ว่าทนายเขามีอะไรจะคุยกับพ่อนั่นแหละก็เลยบอกว่าให้เบอร์ก็เลยพ่อก็ไม่มีเบอร์โทร
ไม่มีโทรศัพท์
พ่อพ่อก็
ไม่มีโทรศัพท์
โทรศัพท์นะพ่อก็พอดี
นี่ไปซื้อได้แล้วนะโทรศัพท์
เราจะไปซื้อพรุ่งนี้ไง
อ่าก็2-3 พันก็ใช้ได้แล้ว
ครับ
แล้วก็พอดีพอลี่ก็ไปโน่นพอดีแล้วก็โทรบอก แล้วก็คุยกันหรือยังล่ะ
ยังไม่ได้คุย
ไม่
ยังไม่คุยเพิ่งกลับมา
เพิ่งกลับมาเมื่อกี้นี่
เพราะว่าไม่มีโทรศัพท์
เพราะว่าเขามีอะไรจะพูดกันนะ
อืม
อะไรนะ
รัชพล
ทนายรัชพล มีเรื่องที่จะคุยด้วยเนาะเพราะว่ามันก็ติดต่อได้ทางด้านลูกสาวเลยเนาะ
ครับ
ด้านลูกสาวกับทางด้านแม่เนาะ
ซื้อเลย
เพราะว่าพี่นรินทร์ไม่มีโทรศัพท์
จะไปซื้อโทรศัพท์แล้วใช่ไหมพี่ ก็เดี๋ยวไปซื้อโทรศัพท์แล้วก็จะน่าจะติดต่อได้สบายขึ้นแล้ว
ติดต่อได้สบายขึ้นกว่าเดียว เอ็ดบัตรมา
รับเงินเดือน
<coughs> มารับเงินเดือน
เอามารถเหรอ
เงินเดือนเต็มวันนี้ ขาด2 วันนะครับพี่น้อง
ลาวันเลือกตั้งไง
ลาเลือกตั้ง
แล้วก็วันที่ 4 ลาไปธุระ
ลาไปธุระเนาะก็ทำงานเต็มที่ทำงานดีนะพี่น้องเนาะ
ทำงานดีทำงานเรียบร้อยมาก
ตื่นตื่นตั้งแต่ตี 4นะพี่น้อง
ก็มีแอบให้ทิปบ้าง
เออก็แอบให้ทิปให้อะไรบ้าง
มีทิปด้วย
เราก็ไม่ได้บอกนะพี่น้องไม่ได้บอก
เรื่องอาหารการกินอย่างนี้ก็ไม่ได้บกพร่องนะ
ไม่ได้บอกห้อง
เออซื้อพวกอาหารแห้ง
อาหารแห้ง
อะไรของอาหารกับข้าวนะไปตลอด
หรือเป็นเนื้อหมูนะไว้ทำแห้งเนาะมันไม่มีตู้เย็นเนาะอยู่นาเนาะมันไม่มีตู้เย็นกลัวมันเน่ามันเสียเราก็ทำเนื้อแห้งนะพี่น้อง
วันจ่ายตังค์
อืม
เงินเดือน
ทำวิธีถนอมอาหารครับพี่น้อง
จ่ายให้พี่นรินทร์
ก็มีไข่มีมาม่านะครับ พี่น้องมารับเงินนะครับ วันสิ้นเดือน
ก็อยู่กันไปเรื่อยๆแหละพี่นรินทร์
อยู่ไปแบบนี้ผมจะให้อยู่ไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่ จนอยู่ตัวนั่นแหละ จนอยู่ตัวจนตั้งหลักได้นั่นแหละ
เพราะว่าพี่นรินทร์ก็ยังช่วยเหลือก็ยังไม่มีเนาะตรงนี้ก็ยัง
ยังตั้งหลักได้นะครับ พี่น้อง
ก็อยากถามพี่นรินทร์ว่าทางท่านทนายบอกว่าจะอะไรจะยังไงต่อไปหรือว่า
ยังไม่ได้คุยเลย
ยังไม่ได้คุย
ครับแต่
ยังไม่ได้คุย
ติดต่อมาแล้ว
ติดต่อมาอยู่
ติดต่อมาแล้ว
ผมไม่มีโทรศัพท์ไง
อืม
ติดต่อมาเมื่อวานลูกสาวมาบอก
ติดต่อมาแล้ว
คือกระบวนการต่างๆเขาก็อยู่ในกระบวนการแต่มันอาจจะช้าหน่อย
ครับครับแม่
ก็ทำตามขั้นตอนตามเรื่องตามราวนะเนาะ
ครับ
พี่นรินทร์
ครับ
อันนี้ก็พี่นรินทร์ก็มาทำงานช่างตั้มก่อนเนาะ
ครับ
อืม
ก็เพื่อจะดูแลครอบครัวก็มีเงินเดือนจากช่างตั้มจากคุณพอลี่เนาะ
ครับ
ทำงานตรงนี้ก่อน
ก็จะให้อยู่ประจำนั่นแหละพี่น้องอยู่ประจำอยู่กับประจำกับเราเลย
นี่ก็อยู่ช่างตั้มพอดีนะมีช่างตั้มมีอะไรทำทุกอย่าง
อืม
ก็พยายามหางานให้แหละ
ก็พยายามหางานให้นั่นแหละ
ก็คืออันที่จริงแล้วถ้าเราไม่จ้างก็ได้นะพี่บัตรนะแต่ว่าเราก็อยากให้อยากช่วยช่วยกันนี่แหละ
ช่วยช่วยกัน
แต่ว่าเห็นพี่เขาตั้งใจทำงานดี
โอ้ตั้งใจสุดยอดมากพี่น้อง
ตื่นตี 4นะขึ้นมาได้ยัง
เออตื่นตี 4นะครับพี่น้อง
คือเวลากลางวันเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปคุมไปอะไรหรอก
เขาก็บอกว่ากลางวันมันร้อนมันร้อนก็พักกันนะ
ใช่กลางวันทำไม่ได้ก็ทำเป็นช่วง เรา ใช่ค่ะ
ก็ไปอยู่นู่นก็มันก็มีน้ำแล้วเนาะ มีห้องน้ำ มีน้ำ มีครบหมดแล้ว เราก็ซื้อพวกไข่ พวกมาม่า เนื้อแห้ง ปลากระป๋องนะพี่น้อง
เพราะมันไม่มีตู้เย็น ถ้าเราซื้อ
มะละกอ
ดูมัน
พวกแตง ถั่ว
มะเขือ
พริก มะเขือนะครับพี่น้องเนาะ ไว้ให้กินเนาะ
ไปประจำ แต่เราก็ไปบ่อยๆ เนาะ เรา
ก็ไปตลอดอยู่นะครับพี่น้อง ไปตลอด
นานๆ ไปนะ เราไปแบบ 2-3 วันไป
ถ้าไม่ได้ไปก็ทิ้งเงินไว้ให้ไปซื้อ
ที่ไหนนี่ช่างตั้มอยู่ที่ไหน
อยู่ภูพาน
อยู่ภูพาน
เป็นอำเภอภูพาน ตั้ม
ของผมเอง
ของช่างตั้มเนาะ ช่างตั้มคนภูพานเนี่ย
คนภูพาน
คนภูพาน เกิดอำเภอภูพาน
ผมคิดว่า
คนภูพาน
เข้าใจว่าช่างตั้มคนอากาศอำนวยนะ
ไม่ใช่
คนภูพาน
คนภูพาน เสือสันเขา
เสือสันเขา ช่อง ชื่อช่องเขา
ก็ไปอยู่นู่นมันไม่เหมือนบ้านเราเนาะพี่เนาะ
แสดงว่าตอนนี้
มันไม่เขาก็ไม่ มันไม่มีเขาเนาะ
ไม่มีเขา
มันเป็นที่ราบ ที่ราบ เออ
เขาว่านักรบภูพานเนี่ย ใครภูพานจริงรู้แล้ว
เออ ภูพานถึงลานโพธิ์ เออ
มีนะ มีคน มีช่องหนึ่งว่าช่องนั่นแหละ
เออ
ไอ้เนาะ คนความรู้สูงแหละว่า นักรบภูพาน ผมนักรบภูพานคนหนึ่ง ตัวนี้รู้แล้วใครคือนักรบภูพานเลยเนาะ
นี่ของนัก
นี่ครับ นี่นักรบ
ภูพานตัวจริงเลยค่ะ เกิดที่นู่นเลยค่ะ
เออ
เกิดที่ภูพานเลย
เมื่อก่อนก็มัน โอ้ย หลายอย่าง แล้วก็มีประวัติเนาะ ถ้ำเสรีธงเสรีไทยเนาะ สมัยก่อนนะ
คือมันปกคลุมอะไรค่อนข้าง มันละแวกเราเนี่ยมันเขตภูพาน
ของเรา
ตอนนั้นคอมมิวนิสต์ก็เยอะเนาะ
ของเราก็เป็นป่าสงวน
คอมมิวนิสต์เยอะ
ป่าดงภูพานนะ
ป่าดงภูพาน
มันก็เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ คาบเกี่ยวกันหมดเลย
คาบเกี่ยวกันสามจังหวัด
นาแก กินอำเภอนาแกด้วย อำเภอหนอง สามจังหวัดนะ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร สกลนคร ภูพานนะ อำเภอ ชื่อเขาภูพานเนี่ย คนนี้เขาพี่นรินทร์ก็มารับค่าจ้างเนาะ เงินทำงานเนาะ ค่า
เพราะว่าเราก็ให้วันละ 300 มันไม่เชิงเป็น ถ้าทำไม่ลาเลย แล้วก็ คือถ้าวันไหนลาหรือขาดก็หักไป 300
ค่ะ ก็หักไป
เดือนนี้ก็ได้รับ 8,700 ค่ะ เพราะว่าขาดไป
ขาด 2 วัน
2 วัน
อันนี้มีค่าใช้จ่ายก็จุนเจือครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง
เดือนก่อนก็
เดือนก่อนรับ 4,000
เพราะว่า
เบิกก่อน เบิกล่วงหน้าไปใช้หนี้ที่ตอนออกมาแล้วก็ไปยืมคนนู้นคนนี้มาก็ไปเคลียร์
ร่วมมือช่วยกันทุกเรื่องยังไงก็ช่วยกันแล้วก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็ให้อยู่ประจำกับผมนี่แหละ ไม่ให้ไปไหน
ใช่ เพราะว่าช่างตั้มก็มีงานให้ทำเยอะ ทำสวน
งานเยอะแยะ
หน้าแล้งนี่มีงานเยอะช่างตั้มเนาะ งานเยอะงาน
มีตลอดงานกับผมนะ
ก็พยายามจะให้พี่เขาหัดขับรถ
นั่นแหละ
หัดให้มันเป็นทุกรถนะ เพราะเราก็มีทุกรถอยู่ ก็คือ <laughs> ถ้าว่างๆก็หัดขับรถยนต์ รถไถ รถอัดฟาง รถดำอะไรอย่างเงี้ย เวลานั้น เวลามีงานก็ได้ขับก็
หน้าอัดฟางก็ไปขับรถอัดฟางแบบนี้นะ ก็จะมีรายได้นะ
ใช่
มีรายได้ก็บริหารเอานั่นแหละ บริหาร ทำเหมือนรถตัวเองนั่นแหละ ก็จะมีรายได้ไปตลอดนั่นแหละ ตลอดปีนั่นแหละพี่น้อง ตลอดปี ตลอดปี แล้วก็ให้เขา พี่เขาทำงานอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ จนอยู่ตัวนั่นแหละ
ก็สู้ๆ
สู้ๆ อย่าท้อ อย่าท้อ อย่าถอย อย่าไปคิด
เราให้โอกาส
อย่าไปคิดถึง
อยู่กับเรานี่แหละพี่นรินทร์
ถึงความหลัง มัน เราทิ้งไป มาทีแรกก็ ตอนนั้นก็นั่นอยู่เนาะ
ครับผม แต่นี่ลง
ยังสับสน ยังสับสน
ยังสับสนอยู่
ยังซึมเศร้าอยู่ ยังสับสนอยู่กับชีวิต ตอนนี้โอเคแล้ว
ตอนนี้โอเคนะครับ ปกติแล้วนะครับพี่น้อง เราก็ไม่ได้ว่าอะไร ให้โอกาสพี่น้อง เราก็รู้อยู่ออกมาใหม่ๆ เนาะ มันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีนะแม่พี่น้อง ครับ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ผมก็บอกพี่เขาแล้วเนาะ มันต้องเก็บเงินเก็บอะไรไว้ตั้งหลักนะ ตั้งหลัก ตั้งหลักตั้งตัวใหม่นะ เพราะเราเสียโอกาสไปแล้ว
ในเรื่องของการ อะไรนะ เงินเยียวยาก็ยังไม่ได้เนาะ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้อะไร
แต่ว่าได้เงินเดือนก็ยังจะลงทุนไปซื้อพันธุ์ไม้มาปลูกนะ
ซื้อพันธุ์ไม้ ซื้อปลา
ความคิด
พันธุ์ปลาด้วย
พันธุ์ปลามาปล่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีอ่ะ
ปล่อยไว้
พวกพี่นรินทร์มีสระ พี่นรินทร์มีสระ
นี่ครับผมปล่อยอยู่แต่มันยังไม่เยอะ
มี
ปลาผมน่ะยังตัวเล็กอยู่ ผมจะเอามาลงอีก
จะมาลงอีก
ครับ แล้วก็จะสั่ง
ซื้อพันธุ์ไม้พันธุ์อะไรด้วยเนาะ
กะทิไง
ใช้กะทิ
20 ต้น ลำไยที่ไร้เม็ดไง ลิ้นจี่ที่ไร้เม็ดที่เขาออก
อ๋อ ลิ้นจี่ไร้เม็ด
ครับ ที่คุณนรินทร์วางไว้แล้วว่าพื้นที่ที่เราลงอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ ครับ ที่ผมวางไว้แล้ว เอามาผมก็ลงเลยแหละ
ตามรอยพ่อเศรษฐกิจพอเพียงมีหมดทุกอย่าง
ครับ ครับ
ถ้าเรามีปลา มีอะไร เราก็สามารถเอาขึ้นมากินได้เนาะ ไม่ต้องซื้อ เราสามารถขายได้นะครับ พี่น้อง
อยู่ได้
ถ้าอยู่กกอกอะไม่ใช้เงินก็ได้
ถ้าเราขยันนะมันสู้ไปนะได้
ถ้าขี้เกียจตัวเป็นขนมันไม่ได้เนาะ มันไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้
ตามเขานี่ก็ได้นะ ของกิน ของอยู่
มีไร่มีสวนเนาะ เวลาเราหากินก็หาหน่อไม้ หาผักเห็ด หาผักหวาน กินอยู่แล้ว
เพราะว่ากินอยู่กับผมหมดทุกอย่างนะพี่น้องเนาะ กินอยู่กับผมทุกอย่าง สามคาบ ฮะ
ทำสวนมันกี่ไร่
โอ้ ก็เยอะอยู่ 30-40 ไร่นี่ละ
พูดแล้ว
เท่าไหร่แล้ว ลงทุนเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ลงทุนเท่าไหร่
โอ้ย 200,000 แล้ว 200,000 แล้ว
200,000 เลย
ซื้อพันธุ์
แล้วคาดหวังกำไรที่จะได้ปีหน้า
ฮะ โอ้ย จักสิได้ส่ำใดล่ะ
เอาไว้นั่นแหละ
ทำให้ที่มัน
ปีนี้มันจริงๆ ปีนี้ไม่เคยซื้อ
ไม่ให้มันรก
ซื้อปีนี้ละมันลำละ 10 บาท
คือเราปลูกไว้อย่างนี้พี่
ไม่เห็นเลยตั้งแต่
ได้ระบบละมัน ซื้อมาระบบ ซื้อมาระบบละมัน
หนูซื้อรถหนึ่ง รถแต่ละรถนั้นหมื่นกว่า หมื่นกว่านะ หนูซื้อไปสามรถแล้ว เฉพาะอันนี้นะ
ละมันมันแพงนะปีนี้ มันแพงนะครับพี่น้อง ผมก็ขออนุญาตลงคลิปนะครับ
ครับ